ฉลองใหญ่ เซ็นทรัลนครปฐม ครบรอบหนึ่งปีจัดเต็มความสนุก บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด มหาชน ผู้นำเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทยเพื่อความยั่งยืน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล นครปฐมฉลองครบรอบหนึ่งปีสุดยิ่งใหญ่ในงานเซ็นทรัลนครปฐมหนึ่ง Stone Anniversary ภายใต้คอนเซปต์เทศกาลงานเฉลิมฉลองปฐมบทของความสุขเตรียมพบกับความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่ สัมผัสประสบการณ์แห่งความสนุกและความคุ้มค่า จัดเต็มไฮไลท์กิจกรรมคอนเสิร์ต จากศิลปินชื่อดังตลอดทั้งเดือนตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองณศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐม สายบันเทิงห้ามพลาด ศิลปินแน่นสนุกกันทั้งเดือนกับคอนเสิร์ตสุดมันวันที่ สามสิบ มีนาคม หกสิบแปด Meet Greet นักแสดงดังจากละคร คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์พบกับ หก นักแสดง นำโดยโบเมลดาสุศรีพลนวัฒน์ผู้พันทัชศรี ออฟทัชไซทรัพย์อนันต์ จีน่าอภัสราสนแสบ โบ๊ทธาราธิภา เรนเดียปริศยา เจริญเนติศาสตร์ชวนเปิดฟลอร์เต้น swing dance พร้อมปิดท้ายสนุกกับคอนเสิร์ตจากวง Atlas Boy Band T-Pop สุดฮอต สี่ อีฟเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอต วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด ซิลสนุกกับซัมเมอร์ในงาน Summer Street Food วันที่ สิบสอง เมษายน หกสิบแปด สงกรานต์วันไหลมหาบันเทิงมันสุดเหวี่ยงไปกับแบงค์ พี อาร์ อี อี ที ไอ เคลียร์และโลโมโซนิก สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายน หกสิบแปด ปิดท้ายความสนุกกับเมเดย์คอนเสิร์ตพบกับป๊อปปองกูล วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสิบแปด สายครอบครัวและแฟนคลับสนูปี้ต้องมา ชาลีบราวน์คาเฟ่สนูปี้ Mini Exhibition พบกับคาเฟ่สุด cute อิ่มอร่อยกับเมนูสุดพิเศษและสินค้าสุด exclusive วันที่ สี่ถึงสิบหก เมษายน หกสิบแปด Meet Greet ตัวละครสุดน่ารักสนูปี้ ชาลีบราวน์และลูซี่วันที่ หกถึงเจ็ด เมษายน หกสิบแปด Balloon Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลบอลลูนน่ารักแบบอลังการแห่งภาคกลางฝั่งตะวันตก สี่ถึงเจ็ด เมษายน หกสิบแปด สายช็อปต้องจัดโปรแรงลุ้นรางวัลใหญ่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกสิบแปด ช็อปครบทุก หนึ่งพัน ลุ้นรับรถยนต์ อี วี รุ่น แอล ยู เอ็ม ไอ เอ็น แอล และบัตรชมภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ช็อปครบ แปดพัน รับสิทธิ์แลกซื้อพูนสุขสวีทเคสราคาพิเศษช็อปครบ หนึ่งหมื่น รับฟรีพวงกุญแจพูนสุข Limited Edition ช็อปครบ สองหมื่น รับบัตรกำนัลแทนเงินสดมูลค่า ห้าร้อย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาสนุกช็อปคุ้มฉลอง หนึ่ง ปีเซ็นทรัลนครปฐมไปด้วยกัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เซ็นทรัลนครปฐม อังกฤษ เซ็นทรัลนครปฐม เป็นห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครปฐม ประกอบด้วยศูนย์การค้าสวนสาธารณะโรงแรมอาคารชุดและโครงการบ้านจัดสรรภายใต้แนวคิดการใช้พื้นที่แบบผสม การออกแบบห้างสรรพสินค้าได้รับแรงบันดาลใจจากพระปฐมเจดีย์สถานที่สำคัญของจังหวัดที่ใช้เป็นแบบในการออกแบบอาคารหลักและการตกแต่งภายใน วรรณสีหลักคือสีเหลืองทองซึ่งเป็นสีเดียวกับเจดีย์ห้างสรรพสินค้าเปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสาขาที่ สี่สิบสอง ของเซ็นทรัลพัฒนาและยังเป็นสาขาที่สองของเซ็นทรัลที่นครปฐมต่อจากเซ็นทรัลศาลายาเซ็นทรัลนครปฐมสร้างบนพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางเมตรด้วยเงินลงทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท